ตั้งจิตแต่กายเราก็ตั้งใจกันมาแต่บ้าน อนุสรณ์สถานพระผู้ปราบมารชาวโลกลำลือ โปรยจากมือด้วยใจรักษาพุทธไว้ด้วยใจกับมือ บุญดีมาโปรยกับมือ โปรยกับมือกับมือด้วยใจ ธรรมยาตราฟื้นแผ่นดินไทย ธรรมยาตราสุดใจทุ่มเท ธรรมยาตรามานานตาเล ธรรมยาตราฟื้นศีลธรรมไทย
วันนี้ก็คือที่เรารู้มาก็คือว่า เราได้มา ต้อนรับพระภิกษุสงฆ์แต่เราก็ไม่รู้จำนวนนะคะว่าเท่าไหร่ พอได้มาแล้วเราก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นดีใจ แล้วก็ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ปลื้มค่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้มานี่มีความรู้สึกว่าอิ่มตื้นตันบอกบอกไม่ถูกนะคะพอเห็นพระภิกษุมากขนาดนี้เราเกิดมาไม่เคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ครั้งต่อไปมีโอกาสก็จะมาอีกค่ะ ช่วงที่ท่านเดินมานะคะ ก็คือ ขอพรให้กับตัวเองนะคะ ชีวิตครอบครัวคนในครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ ผลบุญที่ได้มานี้ก็ขอให้เกิดกับทุกๆคนนะคะ มันปลื้มมันอิ่มไปหมดค่ะไม่หิวเลย ทานข้าวได้หน่อยเดียวค่ะมันอิ่มมันปลื้มแบบบอกไม่ถูกนะคะมันน่าจะอิ่มบุญมากกว่านะคะมันดีใจแล้วก็ตื้นตันไปหมดเลยค่ะ อยากแบ่งบุญให้คนที่ไม่ได้มาเขาไม่เคยเห็นนะคะก็อยากจะให้เขารู้ได้เห็นว่ามาตรงนี้แล้วมันเป็นแบบไหนนะคะ
มีความปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยครับ ความภาคภูมิใจภูมิใจมากๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มีโอกาสมารับพระธุดงค์ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รูปนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆมาด้วยนะครับใช่ครับผมขนส่งพี่น้องเลยครับตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่กำเนิดเลยครับก็ ชื่อเสียงของหลวงปู่นะครับหลวงพ่อสดจันทสโลหรือว่าพระมงคลเทพมุนีเนี่ยตัวกับผมก็รู้จักมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่ก็สอนแล้ว ให้รู้จักทำความเคารพท่านเพราะท่านนั้นเป็นพระที่แสวงบุญเก่งมากตัวผมก็ปลื้มปิติจริงๆครับปลื้มปิติยังบอกไม่ถูกตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยนะครับ หายากมากนะครับในสมัยนี้ที่ว่ามีพระธุดงค์มาเดินแบบนี้แล้วก็มีญาติโยมมารอต้อนรับขนาดนี้มันหายากจริงๆซึ่งในวันนี้ตัวกับผมก็ไม่มีคำบรรยายใดๆครับสุดสุดที่จะหาคำบรรยายแบบใดๆมาบรรยายให้ท่านได้ทราบกันนะครับก็ต้องลองมาเองนะครับต้องลองมาเองมาสัมผัสด้วยตัวเองมาเห็นด้วยตาของตัวเองมาแล้วท่านจะรู้ว่าใจของท่านนั้นนะจะเกิดความปลื้มปิติยังบอกไม่ถูกครับ
ไม่ทราบว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เป็นความศรัทธา มันเป็นพลัง พลังบุญที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ มีโอกาสได้มาวันนี้ ถือว่าเป็นบุญในชีวิตนี้ยังไม่เคยได้มาที่ไหนเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย โอกาสครั้งต่อไปยังไม่ทราบว่าจะได้มาอีกหรือเปล่า ครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ เป็นพลัง เป็นศรัทธาที่เกิดมาแล้วก็ได้มาเห็นในครั้งแรกนี่ค่ะ มีเพื่อนค่ะ ที่เขาเลื่อมใสในพุทธศาสนา เขาชวนมาก็ด้วยความศรัทธาในความรักที่เพื่อนมีต่อเรา เขาคิดดี เขาเห็นดี แล้วก็เขามีความปรารถนาดีกับเรา ถึงได้มาค่ะ วันหน้าถ้ามีโอกาสมาแบบนี้อีก จะชวนเพื่อนๆมา แล้วก็พี่น้องที่เขามีความรักศรัทธาในศาสนาพุทธของเราค่ะ ดีใจอะ ดีใจที่ไม่ได้เป็นชาวพุทธ แล้วก็ได้เกิดมาเป็นคนสุพรรณค่ะ เหมือน เหมือนที่ท่านหลวงปู่อะค่ะ ท่านก็เป็นคนสุพรรณ เป็นความดีใจของชาวสุพรรณเราแท้ๆเลยค่ะ
ก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับ เห็นพระก็ดีใจนะครับ ก็เราไม่เคยเห็น พระพันเป็นพันรูปแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะไปทำบุญตามวัดตามวาเล็กๆน้อยๆนะครับ ครั้งแรกที่พาชาวบ้านมาได้ พบ แบบนี้นะครับ ชาวบ้านที่มาด้วยกันก็ดีใจว่า พามารับบุญ รับกุศลในครั้งนี้นะครับ ชาวบ้านมาก็อายุกันหกสิบกว่าเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบแล้ว เพิ่งจะเคยเจอนะครับ พระเยอะๆอย่างนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็จะได้รู้จัก การมีการธุดงค์ บางท่านยังไม่รู้จักก็มารู้จักตรงนี้ได้นะครับ ก็จะได้รู้ว่า พระภิกษุที่บวชแล้วนะครับ ก็ปฏิบัติธรรมยังไงทำยังไง ให้พี่น้องได้รับ รู้ทุกๆคนนะครับ
ปลื้มใจค่ะที่เห็นพระธุดงค์เยอะๆแบบนี้ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มา ทุกๆอย่างเลยค่ะ พระพระที่ท่านเดินธุดงค์เยอะๆ แล้วก็ผู้คนที่มีน้ำใจต่อกันตั้งแต่เช้าที่หนูไปตักบาตรทำบุญแล้วค่ะ มาครั้งแรกก็รู้สึกปลื้มใจมากเลย เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว ยิ่งยิ่งได้มาเห็นแบบนี้รู้สึกปลื้มใจค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกๆคนทั่วประเทศนะคะ มาร่วมทำบุญมาโปรยดอกไม้พระธุดงค์นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าได้มาแล้วก็คือจะประทับใจค่ะ แล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ
วันนี้ปลื้มมากแล้วก็ดีใจมากค่ะ ได้มารับพระธุดงค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รูป นะคะ ขอบคุณมากที่วันนี้คือแบบว่า ปลื้มใจอยากแบบว่าน้ำตาจะไหลเลยค่ะ คือแบบว่าปลื้มใจแล้วก็ ศรัทธามากค่ะ แล้วก็ได้พาญาติโยมจากกัมพูชามาได้ ยี่สิบ คนมารับพระธุดงค์วันนี้ คือเวลาที่พระธรรมยาตราอย่างนี้ก็อยากมารับทุกทุกครั้งเลยนะคะ ปลื้มมากแล้วก็เหมือนเห็นพระพุทธ เหมือนเราได้เห็นพระพุทธอะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันบุญที่ปลื้มๆได้มา อ่ารับพระธรรมยาตรานะคะ ให้เราได้ระลึกถึงบุญที่เรามีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อ แล้วก็ได้มาเจอหมู่คณะ เป็นอะไรที่แบบ ปลื้มมากๆ โดยเฉพาะเสียงสาธุการที่เราได้เปล่งออกมาค่ะ มันทำให้เราปลื้มแบบ แบบบอกไม่ถูกอะค่ะ เป็นอะไรที่แบบ เหมือนเราได้กลับมาอีกครั้งในบุญครั้งนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้ปลื้มกับบุญนี้ แล้วก็มาต้อนรับพระธรรมยาตราในครั้งต่อๆไป เหมือนที่ดิฉันได้ปลื้มด้วยนะคะ
ปลื้มมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ไปต้อนรับ แม้กระทั่งวันแรกใช่ไหมคะที่วัดพระธรรมกายนะคะ โดยถึงวันนี้ก็คือมาประจำการกันที่วัดสองพี่น้องก็เป็นภาพที่ปลาบปลื้มค่ะ เราก็เห็นว่าพระธรรมยาตราท่านทุกๆรูปนะคะ ตั้งใจแล้วก็เอ่อเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของพวกเราอย่างแท้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครอบครัวนะคะ สาธุชน หรือแม้กระทั่งพระอาจารย์ทุกรูปทำให้พวกเราอะค่ะ มีความสุขแล้วก็ปลาบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาอาจารย์ของเราทุกๆท่าน โดยเฉพาะปีนี้นะคะ ก็ปลาบปลื้มมากๆเลย เพราะว่าพระพี่ชายนะคะ ท่านได้มีส่วนนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้กราบแทบเท้าเลยนะคะ ของมหาปูชนียาจารย์ของพวกเราทุกๆท่าน พระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยายนะคะ หลวงพ่อนะคะของเราที่จัดโครงการและกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ และที่บ้านนะคะมีความสุขแล้วก็ปลื้มมากๆเลย อย่างพี่สาวก็มาจากต่างประเทศนะคะ มาจากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ก็บินนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ ก็คือคิดว่ากิจกรรมนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ และไม่ว่าตัวจะอยู่ประเทศไหนที่ไหน แต่ขอให้ใจนะคะ ยังอยู่กับหลวงปู่และครูบาอาจารย์เสมอ ถ้าไม่มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้จะมีกิจกรรมใดคะที่รวมใจของสาธุชน พระพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจากทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ที่จะได้รวมใจกันในกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ อยากให้จัดแบบนี้ต่อไป แล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะควรมาร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของพระพุทธศาสนาของเรา แล้วก็ปลาบปลื้มไปชั่วนิจนิรันดร์ด้วยกันเลยค่ะ
ธรรมยาตรามานานกาเล ธรรมยาตราฟื้นศีลธรรมไทย